สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นกีตาร์ Yamaha นะครับ รุ่นเป็น RGX121S นะครับ ก็สภาพโดยรวมก็ยังใช้ได้นะครับ มีเฟดสึกอะไรบ้างนิดหน่อยนะครับ แต่ที่ผม modify มาก็คือว่าตัวที่ผมใช้เป็น Pick up 3 ทางนะครับ ก็คือเป็นตัว neck พอสับมาตัวกลางก็เป็นตัว neck ผสมกับตัว bridge พอสับมาตัวริมสุดก็เป็นตัว bridge นะครับ คือผมจะไม่ใช้ตัวกลาง เพราะว่าความรู้สึกของผมคือ เสียงมันจะอยากได้เสียง สไตล์ Les Paul แต่ว่ามีความเด้ง เพราะว่าเป็นลักษณะเป็นคันโยกนะครับ ก็คืออยากให้มันมีความเด้งหน่อย แต่ว่ามีความหนาแบบ Les Paul เดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะครับ เริ่มจาก Pick up ตัว neck นะครับ